พัฒนาศักยภาพไปอีกขั้นด้วยเทคโนโลยีการพิมพ์ที่ทันสมัย และใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์ตอกย้ำความเป็นผู้นำลงทุนกว่า 3,000 ล้านบาท ไทยรัฐติดตั้งแท่นพิมพ์ยักษ์อันทรงประสิทธิภาพ 6 เครื่องทำงานร่วมกับเครื่องต่อกระดาษอัตโนมัติ 36 เครื่องตั้งตระหง่านในอาคาร 9 ชั้น ซึ่งสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะ กระบวนการผลิตหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเริ่มด้วยการรับต้นฉบับจากกองบรรณาธิการจัดวางเนื้อหาตามดัมมี่ ประกอบภาพ และพิสูจน์อักษร ส่งต่อไฟล์งานต้นฉบับเข้าสู่กระบวนการขึ้นเพลทแม่พิมพ์ จากนั้นนำเพลทไปติดตั้งที่เครื่องพิมพ์ให้ครบทุกสี เมื่อเพลทพร้อมนำกระดาษม้วนป้อนเข้าสู่เครื่องต่อกระดาษ ผ่านเข้าป้อมพิมพ์ และพิมพ์ด้วยกำลังการผลิต 100 ฉบับต่อวินาที โดยมีระบบคอมพิวเตอร์คอยควบคุมการปรับสีและความคมชัด หลังจากตีพิมพ์ หนังสือพิมพ์จะไหลตามสายพานลำเลียง ผ่านระบบเซ็นเซอร์ เพื่อคัดหนังสือพิมพ์ที่ไม่ได้คุณภาพออก จากนั้นจึงไหลต่อไปยังเครื่องนับจำนวน ขณะเดียวกันคอมพิวเตอร์อีกชุดจะพิมพ์ใบปะหน้า ซึ่งมีชื่อผู้แทนจำหน่ายจำนวนฉบับและบาร์โค้ดเพื่อส่งไปติดหน้าห่อ และไหลต่อไปยังเครื่องมัด ก่อนลำเลียงตามสายพานสู่ด้านหน้าอาคาร โดยจะมีคอมพิวเตอร์อ่านบาร์โค้ดและสั่งการไปยังเครื่องแยกห่อ เพื่อเตรียมจัดส่งไปสู่ผู้อ่านทั่วประเทศ ทั้งทางรถยนต์และเครื่องบินโดยแบ่งตามภูมิภาค